วัสดีครับวันนี้ผมกาซาซีนะวันนี้ผมจะมาเล่นอ่า Roblox Work at a Pizza Place ตอนนี้
เออ
ฮะอะไรเนี่ยซูเบอร์ซูเบอร์คืออะไร
เราเลือก
อันนี้ไม่ได้เล่นมันนานมากเลยอาจจะไม่เคยเล่นเลยเอาตัวไหนดี
เนี่ยมันจะมีฝั่งให้เลือกอะมึงจะเลือกเป็นอะไรแคชเชียร์
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตรงซูเบอร์นี่ทำไงอะ
อะอะไรซูเปอร์อะไร
ไม่รู้ว่าไอตรงมันมันจะขึ้นซูเบอร์มาเลือกสัตว์เลี้ยงมั้ง
ก็ไม่ต้องเลือกไง
มันไม่เลือกไม่ได้อะกูเลือกแมวแล้วกัน
เออเลือกเลือกไปสักอัน เนี่ยมันมีให้เลือกแคชเชียร์
ไม่เลือกไปเนี่ย
cook pizza boxer delivery
แคชเชียร์นี่ easy
supplier
อะไรวะ
จะเอาอะไรมึงจะทำอะไร มึงจะเป็นฝั่ง
ไม่รู้อะ สนุกสนุกอะอันไหนหนุกหนุกอะหนุกหนุก
แผนกอะไร เออเป็น be cook อะสนุกอะที่ทำอาหารอะสนุก
โอเคงั้นกูเลือกละ โอ้ เบคอนน้อย
นี่แล้วมันก็ต้องทำแล้วมันก็ต้องทำตามอันเนี้ย อย่างอันเนี้ยใครทำไม่รู้ทำงานไม่ละเอียดเลย เอออันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้
เดี๋ยวแล้วแล้วกูจะดูออเดอร์ยังไงอะอ๋อนี่ไง
เอ้ย มันมีอันไหม ไม่ได้เล่นมานานเหมือนกันนะกูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำก่อน
มีออเดอร์ตรงเนี้ยแล้วมันก็ทำตาม
อันนี้ปุ๊บ
เออ ใครมันเป็น cook รอบที่แล้วว่าโคตรงานโคตรหยาบเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
กูทิ้งลงถังขยะไม่ได้โอ้โห
เอ๊ะ
แปลกู มาอยู่ดิ
เอ๊ะเรื่องไงนะเอ๊ะ กูจำไม่ได้ละเอ๊ะ
โอเคแล้วเสร็จก็แล้วเสร็จก็ใส่ในนี้ แล้วก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอ่ะ
เอเรื่องไงนะเอ๊ะ เข้าใจปะ
ติ๊ก ปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห ไหม้เลย
อะไรวะเนี่ย ส่งออกไป
ส่งต่อไป
ใช่ปะเนี่ย อะไรไม่อ่ะ
ส่งต่อไป
อ่าไม่เอาไป
โอ๊ะ เอ้ย เป็นไง เงินเงินกูมากูได้
เฮ้ยสิบคอย
กูได้สิบ
เวอาถังขยะ
ถังขยะมีแต่มันไม่ได้เพราะมันไหม้อยู่ไง
ไม่ถังถังขยะอยู่ไหน
เนี่ยมันใส่ไม่ได้เพราะมันไม่รู้อ่ะ เออ นี่ไง มาเดี๋ยวเดี๋ยวดับไฟก่อนดับไฟก่อน เออ
ถังขยะ โอ้ย เย็ดเย็ดเย็ด
ทิ้ง
ทิ้ง ทิ้ง โอเค เรียบร้อย ก็เย่แล้วไม่อีกอันหนึ่งสุดยอดมาก
ลืมใส่ชีส เอ้ยสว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 ยเปิดเปิดเปิดโอ้โห เกือบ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 ไม่
ไม่ไม่ใช่เกือบอะของกูไปแล้วอะ แบบไม่แล้วอะ โตดเป็ด เปิดทุกอันไว้
สมัยก่อนกูเล่นเกมนี้โคตรเยอะอะเวลากูทำพิซซ่าอะไรอะไรอะไรวะ
กูไม่รู้
เวลากูทำพิซซ่าอะไรพวกนี้กูเลยทำคล่องนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำได้อันนี้เดี๋ยวโอ๊ยใครตีกูอะ
เอ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมึงจะปาไม่หยุดใช่ไหม เอา snowball มาจากไหนวะ มันมีสมอน snowball ด้วยกี่หมดอ่ะ นี่อะไรเนี่ยมึงก็ทิ้งไปดิเออ
ซานาชีส ซานาชีสอันหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่เสร็จ
ฮะ เสร็จแล้ว
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้ย ไปถึงอันเนี้ยยังไม่เสร็จแต่ว่าทำไปแล้วหรือเปล่า เออยัง เสร็จแล้ว เออเฮ้ยได้จริงว่ะ
เอ้า
ได้แบบได้เฉยอะเอาร้อยยี่สิบคอยคอยเลยเหรอ เฮ้ยได้เยอะเกิน อัปเกรดบ้านเลย
เรียบร้อยออเดอร์ครบ
อัปเกรดบ้านยีดใหญ่กว่าเดิม
เอ้ยเดี๋ยวนะกูอยากไปรู้จักว่าไอ้ฝั่งพิซซ่าบ็อกมันเป็นยังไง เฮ้ย งานสมส่วนงานสมส่วน เออ น่าจะ อีกนานเลยอะกว่าจะมีออเดอร์มาอีก
เดี๋ยวกู
สิ่งที่สิ่งที่กูเหนื่อยไม่สิ่งที่กูเหนื่อยใจแทนอะ ฮะมึงทำอะไร ใครทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้กูไม่ได้ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องทิ้งกัน ไปทิ้งไงวะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เอ้ย มีออเดอร์มา มีออเดอร์มา
อีกแล้ว
ได้แล้วทำแล้วคุณทำแล้ว
มีการหนึ่งมีการหนึ่ง
มุ้ยมีมาเยอะเลย ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เฮ้ยชีสวางพลาด มาเดี๋ยวกูเป็นคนทำอาหารเป็นคนจัดส่งนะ และและอันนี้ของใครเนี่ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วถ้ากูเผาตัวเองอะ
โอเคโอเคกูกูจะส่งกูจะส่ง
เอ้ยกูเผาตัวเองได้
แล้วเนี่ย
ดูดิ ดูที่เตาอบดิ
โอ้ยมึงจะปา snowball ไม่หยุดใช่ไหม
กูเผาตัว
ฮะได้ด้วยเหรอ
แต่แต่พอดีกูเป็นอมตะกูตายไม่ได้
อ๋อ
ระวังนะมึงตายได้นะ
อ่ะ ส่งออกไป
เราทำไปแล้วนี่เอ้ห่า
อะกูตาย แอะ กูเผาตัวเอง
อยากเผาตัวเอง
อ่ะกูเผาตัวเองเอ้า โดนค่ารักษาพยาบาลแปดหมื่นล้านบาท
มันมันเอ้ย แล้วมึงจะมาวางทำไมทิ้งไปดิ โอ้
ตายซะมือ
เอ้ยกูมีวิธี แล้วถ้ากูทำแบบเนี้ย และมันเผา มันไหม้ใช่ไหม แล้วถ้ากูฉีด อันนี้ใส่มันอ่ะ
เออ
เรียบร้อยไม่ทัน ตาย
ทำอยู่กูทำอยู่กูทำอยู่อะไรวะน่ะเหมือนนี้กะเลยว่ะ
เอามาเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำ
กูกูทำมันซ้ายอยู่กูทำมันซ้ายอยู่
เอ้า เอ้ยมีเพปเปอโรนีมา ดีดีดีเพปเปอโรนีมาทันจังหวะ ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำกูทำแล้วกูทำแล้ว
โอเคโอเคโอเคมึงมึงทำฝั่งนี้เดี๋ยวกูทำฝั่งนี้โอเคไหมเจ๊กกัน
โอเคโอเค มาแบบนี้กูอ่ะเอาเอาแบบนี้เดี๋ยวกูอะทำเดี๋ยวกูทำพวกพิซซ่าแล้วเดี๋ยวมึงเป็นมึงเป็นคนเอาไอ้พิซซ่าออกแล้ววางใส่สายพานโอเคไหม
อ่าได้ได้ได้
จัดสรรงาน เนี่ยมึงอยู่ตรงบริเวณเตาอบเลย
ได้ได้ได้ ตรงนี้แหละง่ายดี
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปส่งเฮ้ยมีมาอีก
ไอ้พวกไอ้พวกแบบน้ำเดี๋ยวกูส่งเองโอเคปะ
โอเคโอเค แต่น้ำมันอยู่ตรงกูเลยนะ
งั้นงั้นมึงส่งก็ได้ เอ้ยเดี๋ยว
มามีมาอีก
ยากตรงไหนมึงก็เอามาทางกูสิ
กูไม่ต้องการให้มีเชฟมาอีกเกะกะ
กลัวน้ำมันตรงกูเนี่ย
เนี่ยเชฟเป็นคนนี้เกะกะมากเลยไม่อยากให้มี
มีมีมีน้ำบอกกู ถ้าได้ใช้น้ำเอาพอดีกูมีน้ำอยู่
เนี่ยเชฟโคตรเกะกะไอคนเนี้ยเกะกะมากเลย
บัวดู
ไปไกลๆนี้เกะกะ
กิกามากเฮ้ยสวย
เออเนี่ยโคตรเกะกะ ให้กูเผาไหมดูกูเผาไหมให้เผาไหม
มันนี่มันนี่มันนี่
เนี่ยมึงจะอันนี้ทำไมมันยังไม่มีคนสั่งเลยเลยมึงจะทำเพื่อ
ปิดเตาแล้ว
พอทำเสร็จปุ๊บพอวางพอวางปุ๊บมันก็จะมันก็จะมีไอ้พวกแมลงมาตอม
แน่มาแล้วนี่ไงมันมันทำรอไว้แล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
โคตรอัจฉริยะ
เอาแล้วมึงจะยกไปทิ้งทำไมล่ะใครยกไปทิ้งอย่าให้กูเจอนะ
ไอ้คาลิกเซเวทีด้วย เฮ้ยใครให้มึงวางใครให้มึงวางมันไม่มีคนสั่ง
ยังยังยังกูถือรอกูถือรอ
ไกลไกลเกะกะสายตา
ไม่เป็นไรมันจะมา
เอ้ยจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนมาเป็น Delivery ไหม
เออคนส่งก็ดีนะ
ไงมึงมาตามกูมาตามกู
แป๊บนึงนึงรอรออีกอันนึง
เพปเปอโรนีพิซซ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอัน
มาใส่แล้วกูใส่แล้ว มึงจะได้ไหมเนี่ย
ตรง
โอ้ยได้ด้วยมา ถ้าเป็น Delivery กูบอกเลยงานยาก
ยากเฮ้ยน่าสนใจ
ท้องดูดิแต่ละอย่างที่มันส่งมาถ้า Pizza Boxer มันก็ง่ายเกิน นี่นี่
เอากูกลายเป็น pizza boxer แล้ว เอาตอนตอนนี้กูเปลี่ยนแล้วเป็นเดลิเวอรี่แล้ว
โอ๊ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงเอานั้นไปส่งมึงเอานั้นไปส่ง เนี่ยเอาอันนี้ไปส่ง แล้วก็เลือกรถสักคันอ่ะแล้วก็ขับ แล้วก็ขับไปหาเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกมมันเพลินเดียวคุณถึงชอบเล่น เอ้ยเดี๋ยวนะ บี หนึ่งบ้านกูปะเนี่ย เอ้ยกูเจอบ้านมึงว่ะ
ใช่
เออ บ้านอยู่ บี หก อ่ะ เออไม่ใช่ผู้ผิด บี ห้า เอ้ย
เอ้ยมอไซค์ด้วยวะ เออ สองร้อยยี่สิบ Robux สี่สาม ตรงนี้นะ พีหนึ่งพีสองพีสามอุ้ยส่งที่เดียวกับกูเลย มาสั่งสองกล่องเลยวะ
เคยได้มาตั้งสามร้อยยี่สิบเลย
เออกูได้สามร้อยยี่สิบ
อุ้ยเกิน C หนึ่ง
เอามันบอก C สาม double time คืออะไรวะ
แต่ก็ทายมันเลยอ๋อนี่มันฝั่ง A นี่หว่าฝั่ง C อยู่ไหนเนี่ย
เอา C สามแล้วบ้านนี้ไม่ใช่ C โอเคนี่ B ขอโทษนะน้องรัก
บ้านอลังเกิน C หนึ่งเนี่ย
ฮะโอ้โหขับยากจริงโอ้โอ้
กูว่าเป็น delivery เป็นผู้จัดส่งยากว่ะ
เออ
เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนก็ได้นะ
เปลี่ยนเป็นอะไรเดียพิซซ่าพิซซ่าบ็อกเซอร์เหรอ
ไม่รู้
เอ้ยหรือว่าจะกลับเป็น cook ดี
ได้เลย
cook แต่ cook มันมีไงกูไม่ชอบที่แบบทุกอย่างแบบพิซซ่าบ็อกเซอร์ไม่มีอะไรไม่มีมาเลยอะ remove manager
บีคุก
กด yes กด yes กด yes
ตอนนี้กลายเป็นคุกแล้ว
มันมีใครอยู่ในคุกบ้าง
เอ้ยมึงจะมาวางทำไมอ่ะโอ้เกะกะวะเนาะ
เกะกะ โคตรเกะกะดูดิมึงดูฝีมือที่มันทำดิมันใครมันทำเครื่องดื่มแบบอะไรวะอ๋อมาเดี๋ยวกูโชว์ของจริงให้ดูว่าของจริงเขาทำกันยังไงกลัวทำไวแบบไวสุดตึงสุดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้นี่หิวตังค์ไงรู้ว่าทำไมเวลากูวางใช่ป่ะมันใกล้เข้ามันใกล้เข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ดึงกลับไปปุ๊บเสร็จแล้วก็มาใหม่มันก็ได้ตังค์กูอัปเกรดบ้านก่อนก็ไม่มีตังค์ว่ะ
โอ๊ยมึงจะเอามาทำไมวะมึงจะเอาแป้งมาวางไว้เกะกะทำไมวะ
โอ้
โอ้
ย
เกะกะเลยเนี่ยดูมันเล่นดิโคตรปัญญาอ่อน
จัด งั้นกูจัดก็ได้จัดอย่างนี้แหละ
ที่เสียของ
แล้วใครเอาน้ำมาวางวะโอ้ยแล้วมึงทำอะไรโอ้ยสภาพ
เล่นอะไรเนี่ย
มึงเล่นเป็นไหม
โอ้ดูดิแล้วไฟก็ไหม้
เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไหมใจเย็นๆนะ
ว่า
อ๋อเลิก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 กลัวเลิก
ดูดิไม่
โดนกู
ไม่น่ารำคาญ
โอ้ยแล้วมันจะโอ้โหมันใส่อย่างเดียวเลยมันใส่มั่วอย่างเดียวเลย
ดูกูพิมพ์ดิ
ยันน้อย
ดูดิร้องไห้ไปเลย
เอ้ามันมันอีโมจิร้องไห้มาเหรอ
มันไม่ได้อีโมจิแต่มันไปเลยไง มามาเหมือนเดิมไปไปเป็นคนอะไรเดี๋ยวกูเป็นคนทำเอง
อะไรละช่วยกันทำมาแหละ ง่ายดี
เออ ไม่คือกูสับสนเว้ยเอ้ย สวยแล้ว
เออกูกูกูก็
สวยแล้ว ช่วยกูด้วย ไปช่วยกูด้วย กูได้สามร้อยห้าสิบคอยกูยังไม่อยากตาย
เอ้ยไม่ได้ว่ะกูช่วยกูช่วย <laughs> ตาย
โอ้ยไปไกลๆโอ้ยไม่เล่นแม่งแล้วมันมีคนมากวนเยอะ
ทำอีกอันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยมึงทำอะไร
โอ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
บรัง สุกละมาออกมาสุกละมึงอะสุกละ
ใครมันใส่วะ เอ้ยเดี๋ยวกูอยากรู้ว่ามันเออ
มึงอะ
ตาย ตายค่ะ เดี๋ยวนะมึงมึงอะไรนี่เพื่อให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมึงเป็นคนส่ง เพราะเดี๋ยวเพราะกูสับสนไงเวลาทำ
บรัง
เออ อ๋อมันไม่ถูกก็แค่ใส่อันนี้แล้วอันนี้ไป อืมไปนั้นเลย
ครับเชฟ
ใช่กูเชฟโหดด้วย
ครับเชฟ ปิดให้ครับเชฟ
อันนี้สาม ปึ๊บ ครบสาม แล้วก็มีเพปเปอโรนีพิซซ่าอีก
กูทำงานอย่างนี้แหละ
แล้วก็น้ำขวด แล้วก็อันนี้ ถ้ามีเพปเปอโรนีพิซซ่ามาเพิ่ม
มึงมึงมึงมาวางก็ได้มึงมาวางอย่างเงี้ยก็ได้นะเดี๋ยวกูปิดเอง
ใช่ไงกูก็ทำแบบนั้นตลอด
ก็ดี
เออไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ใส่อย่างเดียว ไม่ถูกก็
เออชีสหมดเหรอชีสหมด
ซีเรียส
ให้เป็นคนจัดของเนี่ยส่งชีสมาด้วยดิ
เออแวะเอา
ชีสหมดทำต่อไม่ได้แป๊บนึง
ชีส zero ชีส zero น้ำเหลือสองป๋อง
เอ้ยคนคนจัดของคนจัดของ น้ำเหลือสองก็แย่แล้ว
มึงดูเดี๋ยวมันขึ้นบอกอยู่นะน้ำเหลือสอง
โอ้ยชีสหมดชีสหมด เดี๋ยวซัพพลายเออร์มีแค่หนึ่งคน ไม่คือกูทำเมนูไหนก็ไม่ได้เลยเพราะทุกอันมีชีสอะ
ป่ะ ไม่นะ คนทางเชฟกู
ซัพพลายเออร์ส่งชีสมาเร็ว
อ่าเดี๋ยวกูเล่นกับสัตว์เลี้ยงเหรอ ว่างมากกู
ๆอะไร
กินกิน กูบอกให้กิน ไม่กินใช่ไหม กูบอกให้กิน มันทำยังไงนะปลาหิมะอ๋ออะไรเนี่ย อะไรมึงเนี่ย ได้ชีสหรอ
ไม่ยังไม่ได้ กูจะทำให้มันไฟไหม้ กูจะ มันไม่ได้ กูจะทำให้มันไฟไหม้เว้ย เพื่อที่มันจะได้ทิ้งได้ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อที่ถ้าไม่มีชีสอะโอ้ยซัพพลายเออร์ไม่มีเลยคือไม่มีทางได้ชีสอะเย่ได้แบบ
กูไม่ไหวแล้ว
มึงกลายเป็นซัพพลายเออร์แล้วส่งชีส
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่ กูก็ไม่ไหวแล้ว
ไปเยอะอยู่ไหน กูพูดให้ตัวกูก่อน ห้าดวงกูเหลี่ยม กูไม่พูดให้ครับ กูถืออย่างนี้แหละ กูไม่พูดให้ด้วย กูจะถืออย่างเงี้ยทั้งเกม
กูอยากรู้ว่ามากสุดมันจะทำมันมันกูอยากรู้ว่ามากสุดมันจะไหม้ขนาดไหนได้
อ่ะหมด แล้วไงกูไปสน
ไปหาที่ไหน กูไปหา snowball โยนใส่ดีกว่า
เออหาจากไหนนะ เอาให้แบบล่องอ่ะ
นี่ไปเก็บพาร์ท ไปเก็บพาร์ทเหรอ
ไม่ใช่หรอ
โอ้โห
เจ็ดฟอร์ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ game pass อ๋อนี่ไงสองร้อย เจ็ดกู
ไหน ตรงไหนอะ ตรงไหน
เอากดกดไปที่ด้านบนอ่ะ ตรง shop อ่ะ แล้วก็กดไปที่รูปกระเป๋าอ่ะ
ช็อป
แล้วก็มันจะมี snowball อยู่ อ่ะโคตรเกลียด มึง มึงทำไมอ่ะ มึงทำไมอ่ะ อือหือ โคตรมัน อืม
เอาโบ
เอาเหรอ
เอาโบ
เอา เอา เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม
เอ้ยอยากเล่นเบสบอลแล้วอะพูดถึง snowball เนี่ย
หลบหลบ ที่ต้น
ไปเล่นปะ
ที่ต้นอะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ จบแบบนี้แหละ ที่ต้น